พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
นี่มันสงสาร กดสักที
พี่
โอ้เหี้ย
เถอะกูจะได้เบียวอุลตร้าแมนสักที
ไม่ใจคนง่วง
แย่จัง อืมแล้วกูเพิ่งดูชินอุลตร้าแมนมาด้วย
กูเพิ่งดูจริงจังมาด้วยไอ้สัตว์สายตูดเลย
<laughs>
ใส่ตูดเลย
สายตูดเลย ชินจัง ล่าสุดก็ตอนโชว์นมหน่อย
กินหรือยังเขาไม่รัก
อะไรนะ เฮ้ยลัมเบอร์กู โดนเกมเลย ลัมเบอร์กู
อืมแตกเลย
ไม่
แตกว่ะเหี้ยเอ้ยโดนลำครับป้อมโอ้ยเหี้ย
อะไรกันเนี่ย
เขาตี
An enemy has been defeated.
อยู่ก็ได้คิวฟรี
ไม่ดีใจอ่ะ
ก็ดีแหละ ไม่ได้แย่อร่อยดีของฟรี
ผมก็ชอบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใช่ของฟรีใครๆก็ชอบ
กูเป็น กูเป็นพวกแช่เลนกูชอบอยู่เลนนี้จน
จบ จบบางไอ้เหี้ย
<laughs> จบบาง
กัน เหี้ยเอาแล้ววางกันนก กูว่าเด็กช่าง ไอ้เหี้ยแน่
กลัวของจริงกลัวของแท้
ขี้โม้
เออไอ้เหี้ย ต้องโดนส้นตีนกูแน่ ใช่ไหม อืมสตันเลยสตันไม่พอเอ้ากลับบ้านดีกว่าไหนๆก็ฉี่
ตันบันไลกร
ตอนบัลลังก์
ตันบันไลกร
เย้ตายไปเลยตอนอะไรกันเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตันบันไลกร
สตอนบรรลัยกันเฮียอยู่ดิ
ตันบันไลกร
สตอนบรรลัยกันเฮ้ย
เฮ้ยพูดอะไรกันนักหนาเนี่ย เหี้ย
ตันบันไลกร
ตอนบรรลัยกัน
พวกมึงอ่ะก็แค่พวกเตเก๊กแค่นั้นแหละ
เฮียอะไรเนี่ย
อ่า ที่ต้นเตเก๊กวะ
ไอ้เก้
ไม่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 กูกูไม่กูไม่เลยกูไม่หัวหรอกไอ้เหี้ย
<laughs>
หัวปุ๊บกูดูแย่ดิเหี้ยเซเกก็เซเกดิ เหี้ยหัวก็กูก็ดูเหี้ยเลยดิเฮ้ยแย่แล้วอืม
สตันบันไลกร
ตอนมาเลยหยุด หยุดที หัว
โอ้ยมัน โอ้ย โอ้ยแคดดี้โดนล้วง
โอ้ย อุตส่าห์
เออเซริเยเกอ อัดโซโดเยเก
อุลตร้าแมนเออสวย
เฮ้ย
เจ๋งแจ๋ว
ดีแล้วไม่ใช่อันสี่อย่างเปล่าประโยชน์
เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวเอ้ย
กาลูกาโซลาดิโซกา โนลูกาเกีย นา นาตลา
ว่ามันที่อะไรก็ไม่ได้
โอ้ยกำลังไปช่วย
ตายอย่างเดียว
มังกรของเรา
เฮ้ยไปไหนกันหมดวะเฮ้ย กูยังไม่ตายด้วยนะเจ๋งดีว่ะ
อืมตีป้อมเลยแล้วกัน
เออ กูไม่เห็นเจ๋งเลย
โอ้ป้อม
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีตังค์ก่อนเดี๋ยวเติม skin มีแกหุ่นยนต์แม่งครบเซตเลย
อืมผมมีเงินเติมไหมนี่นะ เติม เติมแล้ววะ
เติม เติมกันชา
เปิดตัน
อย่าบ้ายาอี
นี่จะพูดอย่างนี้เหรอพี่รับไม่ได้
ปิดหูปิดตา
เฮ้ยจังหวะนี้ฮาลูกาโซลาลิโตยา อีโตริกาเกีย นาอีนาตลา
บางทีปล่อยให้คุณเบียวมันก็ทำให้ทีมดีไง
โตโนโนเตกุโกโตโนกุนานาลา
แต่แต่ไม่เท่ากับคุณร่างทองตอนนั้นเลย
โนตาเต โนเตโกโรยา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 
แจ้บน
ไม่ไม่ไม่อันนั้นไม่ใช่ร่างทองอันนั้นร่างแล้ว
ตอนตอนเล่นอ้อยอะ ร่างแดงเลยนี่ตอนตอนเล่นอ้อยอ่ะร่าง
เออ
แดงแจ๋เลยนี่
แอคโลแอคสาว
ไล่ความแค้น
อืม ตอนนั้นมันไม่รู้เองมันมีแค่พี่อยู่ <laughs> มันโชว์เก่าจัดอ่ะโอ้ยโอ้ค่าเยอะมาก เขาโชว์ จะไม่โชว์เก่าเลย เฮียกูก็สตาร์ทรถเลยดิ
เหี้ย
อ่าพอสตาร์ทรถแล้วทำยังไงเอ้าไอ้เหี้ยนี่ใคร
อืม โอ้มีอารัม
ไอ้เหี้ยพวกตัดหน้ารถเอ้ยแบบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เหี้ยพวกตัดหน้ารถเย็ดแม่พวกตัดหน้ารถอนาคตไม่รอดบอกเป็นแล้ว
เหมือนมันจะร้องไอทีนะเมื่อกี้แล้วกูต่อยเข้าไปเต็มๆเลย
กูค้ำสุดชีวิตแล้วไม่มีใครตามเลย
อืม
กูเข้าไปค้ำแบบสุดๆมากเลยเล่นโคตรสุดเลยไม่มีใครตามสักคน
เฮ้ยกูจะตายละ แต่กูยังอยู่อ่ะเพราะกูอ่ะ
มาเถอะ
คือ อุลตร้าแมน อ้าวเหี้ยละ
อุลตร้าแมน คิดแม่โดนลั่นเลย
ทำไม่ไรนะน้องพี่สตาร์ทรถเลย
คุณปื้น อืมมันจะล็อกมันล็อกผม
ใจบันไลโอ้ยไอ้เหี้ยกูก็ใส่เลยอ้าวอะไรอะรออะไรกระ
อืมกูโดนจับจ้า
อ้าวสตันมันไรก่อน
บี้ สตอนบันไลเฮ้ยเหี้ย
จบแล้ว
มาแล้วกองหน้าอันดับหนึ่ง
ไป
<laughs>
สไลด์ไปกับไกลเลยไอ้เหี้ย
กองหน้าอันดับหนึ่ง
ไม่ได้เหี้ยอะไรกันมาเลย
กองหน้าอันดับหนึ่งยิงเข้าไปยิง
ยิงเข้าไป
ยิง
โอ้ปิ้วปิ้ว
เหี้ยกัปตัน กัปตันซึบาสะ
กับตันซาบะสึ
Your team has destroyed
ทำไมชอบชอบกลับคำเว้ย
เอ้ยแล้วกูสตาร์ทรถทำไม
อืมเกเป็นต้น
ไปด้วย
อืมเอาดิเดี๋ยวเจอเอ้ย ตอนไอ้เหี้ยมันสิ่งดีๆอ้าวมันอ๋อ
เอ้า
กัปตันมันไรก่อน
วนทันละ
อืมอันติออโต้เลย
เอาสตอนบรรรายการเอ้ยอยู่ดิไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่มันมันเห็นของดีสองอันน่ะถ้ามันเห็นของอันเดียวกูก็จะมีสมาธิของดีสองอันบังคับยากจังเลย
skill ultimate
ก็เหมือนแต่การให้เลือก
ยังไม่พร้อม
ระหว่าง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผู้หญิงสองคนว่าจะเอาคนไหน
หีก็หีอ่ะ ก็หีก็หีอ่ะ
<laughs> พูดอะไร
สตันมันไรก่อน
สตอนบรรลัยกาเฮ้ยเหี้ยอยู่ดิ
กาดาเบเบ
เฮ้ย ถ้าลุมกระทืบเรื่องเลยดิ
วาเบเบ ยาเบเบ
เฮ้ย
ดาเบ
อืม
อืม
ที่เจ้าป้อมกลางกูเหรอเฮียบ้าหรือเปล่ามีกองหน้าถึงสามตัว
ว่าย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 ลืมไป
กูก็
โอ้โอ้กูโดนอ้าว
เอ้ยเฮียตัวนี้เลยเอาโดนเอากูโดนล็อกเอาเอา
ทำไมกูไม่กดดาบมาวะ
ล็อกอะไรดูล็อกหรือเปล่า โอ้ยกองหน้า
ทำไมกูไม่
ไปไหน
อันดับหนึ่ง กองหน้า
เออกองหน้าบรรลัยกัน
อืมตีป้อมเลย
Destroyed a tower. Your tower been destroyed.
อืม เห็นการเล่นโรเลออนของไอเฮียทิวแล้วกูนึกถึงเด็กชายเมื่อวันนั้นเมื่อวานเลยแหละไม่ใช่วันนั้นเฮียแล้วกูก็บี้เลย อ้าว เฮียไม่ตายด้วยวิ่งก่อน ทิวถ้าถ้ามันไม่ตายมึงจะตายเอง เฮ้ย
เฮ้ย
Enemy onslaught.
พึบพึบนี่คือตายเลย
อืม
ลนไปหน่อยถ้าเมื่อกี้ไม่ลนแล้วกูสวนได้แล้ว
ไอ้เฮีย พุ่งปุ๊บก็ไหม้เลย เฮ้ยไอ้ที่ไอ้ปุนเมื่อวานเราเห็นเด็กชายคนนั้นน่ะที่เขาเล่นโรเลออนโชว์เราอ่ะ เขาเขายกชีพด้วยตัวหมุนตัวเขาเองไอ้เหี้ยเขาไม่ยกใครเลย
เออยกทีก็ไม่ยกคน
เขายกหมุนด้วยตัวเอง เหี้ย ชายคนนั้นน่ะดีได้ชนะไอ้เหี้ยแต่แพ้หนังหีเนี่ย
ระวังพุ่มไม้
อืมคนไทยไฟเดียวจบ
มาเล่นกับแฟนด้วย
เลนกลางไม่ ไม่รู้อะ
ถึงแม้ฟลอเรนติโนถึงถึงแม้ฟลอเรนจะมี
มันมีล็อกอ่ะ
skin ใหม่ที่สวยมาขนาดไหนผู้เล่นฟลอเรนสู้ผู้เล่นไทยก็พร้อมใจผู้เล่น skin
อืม
อืม มันก็ต้องเป็นตามนั้นตามไปเรื่อย
อยู่นี่ไง
เฮ้ยกองหน้าเตะออกไปดิมึงจะปล่อยให้มันยิงป้อมทำไม
อืม
เตะไปเลยเตะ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 
เฮียอาวีมีกองหน้ากองหลังด้วยเหรอ
อืมนัมเบอร์
อืม
กองหน้ากองหลังกับตันซึบาสะ
เอากูโดนล็อกกูโดนล็อกทุกคนกูโดนล็อก ไปอ่า ทำอะไร
พี่ยืนอยู่น้องพี่ยืนอยู่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
ล้มมาก เอ้าจบได้
สวยน้องสวย
กะว่าจะเอาไอ้เหี้ยลุง
มันเหลือตัวอะไรกันวะ เอ้ยมันเหลือมัดไรเดอร์วิฟ้าตัวเดียวกันไว้อยู่
ไอ้เหี้ยลุง
มาเจเกิดมาเจ
ใครว่ากัน
มาเจ
ใครว่ากันไม่อยู่ไอ้เหี้ยกูว่ามันกันอยู่สุดเลยตัวมัน
ฟ้า ไม่รู้ไม่รู้
เมื่อไหร่ตัวใหม่จะเข้าวะ
ชาติหน้า
ยีเฮลชิคเก้นเหรอเคยดูเปล่า
อุ้ยเลนล่างเลนล่างแล้วพี่ต้นอยู่แล้วก็โคตรน่าเข้าอ่ะ
เฮลชิคเก้นเหรอเคยดูหรือเปล่าเหี้ย
ไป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 
กูอาจจะให้ไอคิวแม่งไปฝึกวิชา
เย้
An ally has been defeated.
ฝึกวิชาลำมวยจีน
มันใช้ล็อกไปยังเหรอ ไม่รู้
ใช้แล้วใช้แล้วกูดูอยู่กูดูอยู่ได้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เล่นกับกู
เอ้ากูดูอยู่ไง
ไปเหี้ยแล้ว
ตาย
ความ
อ้าว
ลง
เยอะเกิน โอ้ยกองหน้ามาแล้ว
กาย
กันไอ้เหี้ยกูรอแล้วกูตีเลยตีตี
โอ้
ฟุตบอลก็ให้ขี่รถด้วย
เลนบนเลนบนเลนบน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รออะไรแล้ว
ป้อมจะแตกแวนการ์ดก็กันอยู่
เรียก Dark Slayer
ฟุตบอลให้ขี่รถด้วย เออจำจำไว้จำไว้จำไว้
ไอ้รถอันนี้ไงรถรถตัดหญ้า
ใครคุยกับสักคน
รถตัดหญ้ากูมึงเข้าใจไหมเมื่อกี้เนี่ยกูกัดปากดูเลนบนอยู่มึงมันปากแข็งอยู่ ลองพูดอะไรที่มันคลายปากชินยีหมดตะพง
อย่าตาโนงางามี
เออ
เฮียมันไม่มีใครพูดได้เท่าน้องชายคนนี้กูเหี้ย มียืนเนี่ย อืม
มีคนอยู่ในพุ่มอ่ะพี่อ๋อเพื่อนเรา
มองอยู่เหี้ยไม่มีใครสักคนเลย
มีคนอยู่ในรูปมาพี่ มีคนอยู่ในรูปมาพี่อ๋อเพื่อนเรา
โอ้เพื่อนเรา อืมเลนล่างน่าสนใจจัง
มันคงตกใจอ่ะกูเห็นได้ยังไง
เลนล่างน่าสนใจ
My Freedom
มีคนอยู่ในรูปมาพี่
อ้าว อ้าวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
แกเล่นแบบอิสระมากเลย
กูว่ามันจะตายแล้วนะไอ้เหี้ยไอ้นี่เนี่ยนั่นไงกูว่าแล้วเฮ้ย
รถมันมีคนมา อ้าว
กูว่าเรื่องนี้เรื่องมีเงียบงาม
กูเผลอฆ่าแท้งตัวเอง ช่างเถอะ
แน่นอนถอยเถอะ
อยากดูการ์ตูนอะไรที่มัน
เฮ้ยเรามันเสียไปตั้งสองตัวแล้วอ่ะประเด็นถ้าเราจะบวกก็บวกได้อยู่มั้ง
ว่าพี่ต้นแกข้างแล้ว
แต่ขอร้องอย่าให้ผมหลุดถึงในเกมนะพี่ผมกากมากเลย
โอ้ยข้างยกข้างยกกลุ่มแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยแมปโถส้วมก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
สกิบดีดีเฟนต์กูเห็นมึงเล่นทั้งวันเลย
เอาฟ้าฟ้ากูได้นะทิวให้อยากเอา
เห็นไหมกูเล่นแบบนี้กูเล่นกับเพื่อนกูอะเหี้ยกูไม่ได้
เฮ้ย
ลาได้ได้แล้วกัน
เล่นเหี้ยเลยกู
เออไม่ไม่ใช่มึง
จังหวะโคตรเหี้ยเลยคือเหี้ยบอกว่าอยากได้เอาไปเลยนะไอ้เหี้ยมันเดินไปเอาคนเลยเหมือนได้ยินเหมือนมันมีหู เหมือนหูมันอยู่ในนี่
ไปไปให้คนหนึ่งไปเคลียร์บนไป
กูมันอยู่
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเหมือนเหมือนแม่งรับรู้ไอ้ปุณบอกเออเอาได้เลยนะไอ้เหี้ยวิ่งไปคนแรกเลย ไอ้เหี้ยทิวเดินตามไปไป กูถ้ากูอยู่กับไอ้ทิวไอ้ทิวยกปุ๊บกูชนปั๊บอะเรียบร้อยดิกดล้าง
อืม
รอด
แครี่มันน่าจะเพิ่งเอาบัฟไปเมื่อกี้เห็นเดินเข้าปุ่ม
เยอะจังวะ ไม่สู้แล้ว
เอาเมดมันเอาไปโอเค
ขออีกตัว นั่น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 
นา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 
นั่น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 
นานา นานา
เฮ้ยมันจะล็อกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันล็อกกูอีก เว้ย
นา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 
อุ้ยอุ้ยกองหน้า
นา
ไอ้เหี้ยกองหน้ากูวิ่งเข้าไปทุบก่อนเลยใครเลย
เตะไม่เลี้ยงครับกองหน้าอันดับหนึ่ง
จ๋า
ไอ้เหี้ยเขามีเขามีอันตีไว้ทำ damage
นี่เบอร์สิบโคเอนจิแน่นอน
เพลงเอาชนะมันร้องไงวะ
จำไม่ได้
ได้โจบู
อ๋อ
อ่า
กูกูก็จะเสร็จดิอ๋อ วิ่งดิครับ
อืมวิ่งแหละ
มีต้นเสร็จเลย
วิ่งดิ
ต้องถามก่อนว่าอินาซึมะภาคไหน
เหี้ย จะตาย
Enemy has been defeated.
ภาคโก
ภาคแรก
ภาคแรกก็
ภาคเลยไม่รู้ ภาคสนาม
ปาดาปาดาบาเฮียกาลิโยอีนาซึดาเลนยา
An enemy has been defeated.
กลัวแฟนพันธุ์แท้ไฟตามะเอ้ยไม่ใช่ไฟตามะ ไอ้อะไรวะ
แล้ว
อินาซึมะ
เฮียผมรักขโมยครับ
เยี่ยมาผิดเรื่องแล้ววะเยี่ยปุ่น
มาแล้ว อ๋อเจ็บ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 
ก่อนถ้าจะมาไปเตะบอลกลัวไม่มีใครรับได้หรอกไอ้เกียร่างทรงเกียอะไรก็ทำไม่ได้หรอก
แข็งดิ
เอ้า
โอ้
เอา
ปากหมา
ย
เฮ้ยถ้ามันจบไม่ได้นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตีดิ
เร็วพี่
ตี
เอาไอ้นี่
ตี ตี
เฮีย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 
ตี ตี อาลูกา
กูโบกกูหมดเลย
โซลาโซลา
เกือบไปแล้วเชียวช้ากว่านี้เดียวแล้วก็
กูนึกกูนึกถึงไอ้เฮียแวนเลยสัตว์คิดแวนนึกถึงไอ้แวนวันนั้นเลย
ทำไมต้องทำไมต้องปากหมาก่อนจบด้วยวะ อยู่เฉยๆไม่เป็นไง
เอาให้ฝั่งนู้นแบบมีกำลังใจเล่นตาต่อไปไง
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วกูเกือบแล้ว
ใช่ไหม
เกือบแล้วเกือบระบมแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งเกิดแล้วเมื่อกี้แม่งเกิดแล้วเอาไปได้หมดในชิปหาย
เออ โอ้ย กูได้วีพีด้วย
กูใจเสียเลยไอ้เหี้ย
เย้ไอ้เหี้ยพี่ปูนร่างทองไอ้เหี้ย
ร่างเบียวอ่ะ
แต่ถ้ากูไม่ใช่ไอ้เหี้ยปูนวันนั้นไอ้ปูนร่างแดง
เออระหว่างผมร่างแดงกับร่างเบียวใครเก่ง
ร่างน่าจะร่างแดงร่างแดงค่อนข้างแบบตึงด้วยตัวเอง
เออ